ได้บ่เห็นหัวนี่
อืมเขาเร็วกว่านะ
อืม สบายดีสบายดีผ่าป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยบ่ได้พาวจนแล่นนะ
อืม
เป็นบ่อันนี้ใส่บ่
ผ่าปลาหนองหลวงพี่น้องเอ้ย
เอาทางหนังมันบ่ขึ้น
อ้าวเฮ็ดให้ตู้ท้าย <laughs> หมู่มาทางนี้ <laughs> แต่เช้าพี่น้องเอ้ยแต่เช้ามื้อนี้ เออผ่าปลาหนองหลวงเด้อพี่น้องเด้อปีนึงสามสิบพันกีบแหแหกระดุมก็สามสิบพันพี่น้องเอ้ยปลาลายแท้ๆ ผู้ใดมาอยู่อยู่แถวไกลๆแล้วมาโลดมาโลดรับรอง ได้แน่นอน
ถามได้คนดำนาคนบ่อยนี่แหละคนบ้าน คนน้องไม่ได้ไปเลยการไปเกิดเป็นผู้ไปรับจ้างเออไปเท่านึงจ้างเกี่ยวข้าวจะเฮียน ปีน้ำเกี่ยวบ้าน สองมือไปวันสามสิบห้าข้าวเนาะ
กระดุ้งง่ายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลงพร้อมเดียวพี่น้อง
เอาลงเลย อย่าบ่ฮู้บ่โตจักกัง
เริ่มสั่งละว่านี่ เหยียบป่าเนาะ
เหยียบไปสั่ง ขอนน่ะ
ไปอยู่หัน มาแล้วล่ะ ใหญ่ เข้ากลาง
เออทมมันยังกว้าง